น้ำตาจะหยดใส่หลานแล้วหัวเราะ
ชอบผิวเขามากเลยเนื้อแน่น
ดึงกระดาษน้ำตาพี่จะหยดเลย
ไหนทิชชู่อยู่ไหน
นั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะของกระดาษ
ไหนทิชชู่อยู่ไหนย่าทิพย์น้ำตาไหลแล้ว
มีจะน้ำตาก่อนน้ำตาจะหยด
อ๋อนึกว่าเช็ดนมหลาน
ไม่
เช็ดน้ำตา
เอาแว่น
ข้างไหน
สอง
น้องมองดู แล้วก็นมไม่เข้าปากน้อง
แม่ก็เตรียมมาซับนมลูกซับน้ำตาย่า
แว่นก็ลูก
อ๋อน้องเมย์บอกว่าคิดว่าซับนมลูกที่จริงซับน้ำตาย่า
ไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวมองงง
เอาไหมอ่ะ
อุ้ยเห็นนม
เอามือขวา
โอ้ยเริ่มไขว่คว้าแล้ว
เอาก็ถืออ่ะกินอ่ะกิน
เริ่มจับแล้วเริ่มจับแล้วเริ่มไขว่คว้าแล้ว
ต้องเงยหน้าขึ้นก่อนไหม
ต้องเอาต้องนั่นแหละเอาข้างๆแล้วพี่ทิพย์
เอ็น
เข้า
เดี๋ยวนะ
อุ้มนั่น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 
เอาทำไมหัวเขาไม่มาเดี๋ยวนะลูก
ไม่ย่าทิพย์กลัวหล่น
ใช่ใช่เก่งยอมรับเลยว่าเก่งใช่ใช่ใช่
พี่ทิพย์โทษนะนี่พี่ทิพย์ก็เอาหัวน้องไปทางนี้หน่อย มานี่จ้ะ
จริงไหมคนไม่เคย
จ้าเอ๋ จะกินนมสักหน่อยให้ยิ้มอีกแล้ว จ้าเอ๋ คันเหงือกนะ คันเหงือกเลยลูกเอาหัวนมเข้าออก
ดูขนตาเขาได้
ของพี่เด็กออกมาไงตาเขายิ้มแล้วรู้เลยเขาจะได้ตรงนี้ออกมาเลย
เขาถอดพ่อเขามา
เห็นตั้งแต่ตอนนั้นละ
ชอบแก้มเขาอ่ะเป็นสีชมพูอ่ะ
เหมือนแม่คนเหมือนพ่อคน
ยิ่งตอนอยู่ข้างนอกร้อนๆนะโอ้โหน่า
ใช่ ไม่ดูก็ฝรั่งเลย ลูกฝรั่งส่วนมากแก้มเขาจะแดง
ตอนเกิดมาพยาบาลก็ถามหนูว่านี่ลูกครึ่งหรือเปล่า
ใช่ไหม
ก็หันไปมองพ่อมันไม่ใช่
ใช่ ไม่กำลังจะบอกว่าพวกน้องเมย์กับพี่เหน่งเขาไปอยู่เมืองนอกใช่ไหมแต่ว่าเขาไม่ใช่ มีเชื้อพวกเมืองนอกอ่ะ อันนี้เขาเหมือนลูกครึ่งจริง
ครึ่งอะไรลูก
ๆพี่ทิพย์ขำพอบอกก็มองพอ ลูกครึ่ง ครึ่งอะไรบอกเข้าไปพี่ทิพย์หัวเราะอยู่นั่นแหละ
ครึ่งพ่อครึ่งแม่
ครึ่งอะไรพี่ทิพย์หัวเราะ
ยายทีถามขำ
หันไปมองพ่อ อ๋อ
เอาหัวลูกลงหน่อยหลานลงหน่อยเดี๋ยวคอหัก
สองคนได้เที่ยว
เนี่ยแขน
สองคนได้เวลาเที่ยว
นี่
เวลานั้นเวลาเขานอนต้องหาผ้ามาเนาะเราจะได้ไม่ต้องถือเนาะหาผ้ามาหนุนล็อก
ถูกไหม
ตัวพี่ทิพย์ก็ต้องเอาลงด้วย
แม่ว่าจะให้ย่าทิพย์จับแต่ย่าทิพย์ไม่มี
อุ้มไม่เป็น อุ้มไม่เป็น <laughs> ตัวเองก็ต้องเอนด้วยเหรอ
ไม่อยู่ที่รถเลย ไม่อยู่ไงไม่อยู่ใส่ไม่นอนอยู่ตลอด
อ๋อถ้าไม่เอ็นแล้วจะไปยังไง
แสดงว่าวางแผนอยู่ให้สองคนนี้มาสองคนนี้เตรียม
เอาอย่างใดอย่าง
เอ็นมากไปไหมเนี่ย
เที่ยวละ
ไม่
เป็นเวลาพักผ่อนแน่เลย
พอดีแหละคนอุ้มเอนไปด้วย
เขาไม่เจอใจ
มันมามองย่าอีก
มิเกล จะเอ
ย่าขำย่าขออนุญาตขำก่อน
เกลเอาสักเอานิ้วหรือเอาขวดลูก
ไปคุยผู้ชายเลยไปที่ไปใส่อะไรที่บ้านที่วัดอ่ะ
อันนี้
ย่าขำย่าขำ
แล้วไอ้คนเอามาให้เราบอกว่า เดี๋ยวว่า
ย่าขำลูกครึ่งหนูอ่ะ
ต้องหาผ้ามารองหนุนใช่ไหมลูกเอานอน
ไปตรวจเขานะ เอาวางไว้นี่เดี๋ยวดูเองเดี๋ยวเขามาถามค่อยไปเอา
ให้ย่าทิพย์จับ
ยาทิพย์จับเขาบอกเวลาลูกเหมือนเอาเข้าอกเหมือนกินนมแม่น่ะ
แขกก็หมดแล้วอ่ะ เหลืออยู่แค่5-6 คนเนาะ
พี่ลองทำเหมือนลูกกินนมแม่ดิ
ต่อใครเป็นเจ้าของยังไม่
เอาจริงๆแบบเขาจะได้อบอุ่นไงเวลากินนมขวดอะ
ก็เลยบอกขออนุญาตเด้อเปิดซิปเสร็จ
จะทำนั่งอย่างนี้
<laughs>
<laughs> ไม่มีประสบการณ์ใช่ไหม
ฉันก็หยิบกระเป๋า
แต่เกลเวลานอนต้องนอนอกแม่นะเขาถึงจะหลับ
แล้วมอง พี่นกน้อยนี่หว่า
เขาดูดไหมอ่ะ
ใช่
เขาจะแบบรู้สึกอุ่น
โดนไปโดนหน้าอกด้วย
แล้วคน
หนู
อะไรเงี้ยเนาะแล้วเขาเคย
ดูดไหมลูกหนูดูดไหมอ่ะ
แม่ใจแม่ใจ
มันเหมือนนมไม่ไป
กระเป๋าตังค์อยู่ไหนอยู่นี่ดูยัง
เอาทีเขาก็
<laughs> ถ้ามันไม่ลงล็อกนะเขาก็จะดูดไม่ออกหรอก
ทีพี่เปียวจะวิ่งไปเอารออยู่ที่วัดจนบ่ายโมงอ่ะ
อ๋อ มันน้ำนมใจโตกอ่ะ
ที่แกไปเอาเป๋าตังค์
ออกข้างปาก
เขากลับมาแล้วแขกคือกลับมาแล้วไง เอ๊ะเราก็เคลียร์ตังค์เสร็จแล้วกระเป๋าของยังไม่ถึงเลยไม่อยากได้กระเป๋าไม่สวยเลยระหว่างนี้นะก็นั่งคุยกันเนี้ยค่ะ
อย่าที่
เนี้ยคุยเสร็จแล้วก็ส่งเงินให้โต๊ะจีนเสร็จ
มิเคลจะได้กินนมไหมวันเนี้ยลูก
ยังไม่มาอีกอ่ะ ก็เลยรูดซิปดูเลยไง
ก็เลยรู้เลย เขาใส่
เขายังไม่รู้เลยกระเป๋าตังค์อยู่ไหน
เรามาขาขึ้นมาหน่อย
เขาก็โปรยทานหน้าโบสถ์เสร็จใช่ไหม
ขาเด็กหรือขา
จ้ะ
โปรยทานเสร็จแกก็ออกเส้นไปเลยไง
น้องหรือขาพี่ ขาน้องเหรอ
ขาหลาน
โอ้ยเราก็มาบ่นจนบ่ายโมง
ขาหลานจะลงแล้ว
คนอื่นมา
ขายาว
เอาไปแล้วใช่ใช่
ไปแล้ว
ถ้าให้นมยาย
ขายาวดีแล้วเป็นผู้หญิงสูงก็หุ่นดี
ขาเหมือนเขายืดเนาะ
มีแสง
ใช่
ขาได้พ่อ
ขาเนี่ย
พ่อขายาว
ขายืด ขายืดนะคะ
โอ้ตายเลย
ขายืดนะคะ
รีบโตแกเลย
ขายืด เราเธอจะปาตั้งหัว เดี๋ยวตัวฉันเขย่า
ไม่ตลาดก็
มิเกลบอกว่าจะกินนมสักหน่อยอย่าที่บอก
ยาที่เขย่าพุงนี่
ดูดิ ดูดิ หัวสั่นหัวคอน
ไปไหนอ่ะคุณ
จะเอ
น้ำตาจะหยดใส่หลานแล้วนี่หัวเราะ
ชอบผิวเขามากเลยเนื้อแน่น
สวีทบ้าง
ดึงกระดาษน้ำตาพี่จะหยดเลย
ไหนทิชชู่อยู่ไหน
นั่นน่ะนั่นน่ะ
แบบว่าเมื่อยแล้ว
นั่นน่ะของกันไหนที่ชู
ไหนทิชชู่อยู่ไหนอะย่าทิพย์น้ำตาไหลแล้ว
มีเช็ดน้ำตาก่อนน้ำตาจะหยด
อ๋อนึกว่าเช็ดนมหลาน
เอาแว่นขึ้น ไม่
ฉันน้ำตา
น้ำตาจะหยด
พี่เดียว
เอาแว่นขึ้น
ข้างไหน
สอง ขำ ซับน้ำตา
น้องมองน้องมองดู
ซับน้ำตายากค่ะลูก
แล้วก็นมไม่เข้าปากน้องไง
แม่ก็ แม่ก็เตรียมมาซับนมลูกมาซับน้ำตายาก
เอา เนี่ยแว่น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 ก็รู้
อ๋อน้องเมย์บอกว่าคิดว่าซับนมลูกที่จริงซับน้ำตาย่า
โอ้ยเกลมอง
มิเกลมองงง งงกับย่าทิพย์
ย่าไปไหนอะ เอ๊ะงง
วันนี้จะแกล้งย่าทิพย์นะวันเนี้ย
มิเกล
นั่นสิ
มิเกลจ้าขอขำหน่อย
ด้วย
น้ำตาไหลเลยอุ้ยน้องน้องน้องนี่มาเช็ดนมไข่
อันนี้นมน้องไหลแล้วใช่ไหม
นมไหลลงคอนี่เอาทิชชู่มาเร็ว นี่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 
แสดงว่าเล่นแล้วเล่นแล้ว
เข้าไปตรงคอนู่นน่ะไหลไปตรงคอแล้ว
เอาอะไรมาส่งอีกครับพี่น้องน้อย
เอามะม่วงมาส่ง
เอาอะไรมาส่งอีก
มะม่วงเขียวเสวย
โอ้
อ๋อ
แฝดบ้านติดกันเขาเอามาฝาก
อ๋อ
อร่อยมาก
ผ่านแล้วเรียบร้อย
เรามาฝากเนี่ยนะ
เที่ยงแล้วกินอะไรดี
ขอบคุณค่ะ
อร่อยอร่อย
พี่หนึ่งชี
ได้กินอะไรดี ไปอุ้มซื้ออะไรมากินดีวะ จะพาไปกินที่ร้านก็ไม่ดวกนะ
ให้พาเข้าปากดีๆเดี๋ยวปากเขาไม่สวย
หวาน
เอามันมีส่วนด้วย
เขียวเสวยค่ะ
ยาทิพย์บอกว่าแค่อุ้มดีๆก็พอแล้ว
หา หวาน
ซ้อมไว้เดี๋ยวไปป้อนนมที่ทำงานไง
จะเอาไปที่ทำงานเหรอ
จะเอาไปฝากไว้
ไม่วันไหนไป เอาไว้ที่ทำงานเนี่ย แต่โอ้ยคนมีลูกเยอะที่ทำงานอ่ะ คนมีลูกเยอะนะ
เอาไว้ทิ้ง
เอามิเกลไปได้แต่มังกรนะไปไม่ได้หรอก
มังกรเรียกว่ารุ่นอยู่บ้าน
ใช่
ไม่แก้วรุ่นพกพาง่าย
รุ่นพกพา น้องเมย์บอกรุ่นพกพา ไม่งอแง
รุ่นพกพาง่ายน้ำหนักน้อย กินน้อยถ่ายน้อย พกพาสะดวก
มองหน้าญาติ
มัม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 
เขายกให้เอาไหมนะพี่ทิพย์
เล่นแล้วอยากจะเล่นด้วยแหละ ฮะ
มันจะคว้า
ถ้าเขายกให้เอาไหมนะ
เอาดิ
เอาเลยเนาะ สบายเลย
เดี๋ยวทิปกลางคืนเราก็มานอนห้องนี้กัน
ไม่ต้อง
ใช่ใช่
ดีแล้ว
ย่าเดี๋ยวมันนอนแถเถื่อแถวนี้ มันนอนแถเถื่อกับหลานเนี่ย